ด่วนๆแพรวพราวแจ้งงานเกาหลี เหตุผลเพราะยื่นวีซ่าไม่ทัน ไม่ใช่ยกเลิก เกิดคำถามจาก FC และชาวเน็ต เกิดอิหยังขึ้นค่ะพี่น้อง เป็นหยังแพรวพราวถึงได้มาแจ้งงานเกาหลี ยื่นวีซ่าไม่ทัน ไม่ใช่ยกเลิกนะจ๊ะ เหตุผลที่ทางแพรวพราวออกมาแจ้งเนาะค่ะเนาะ เพราะมีคำถามจาก FC จ้า จากคอมเมนต์นะคะพี่น้อง FC คอมเมนต์บอกว่า แล้วทำไมนักร้องอีกท่านยื่นทีหลัง ทำไมยื่นได้ งงคะแอด เพิ่นว่านะคะเนาะ เห็นคอมเมนต์เยอะนะคะ เขาไม่ต้องการคู่จิ้น ว่าซั่นค่ะพี่น้อง นั่นสิ ใครจะเชื่อคะสาว อันนี้บ่แม่น FC รุ่นน้ำหมากเด้อ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง สิได้เอออห่อหมก เพิ่นว่า หัดยอมรับอะไรเสียบ้าง ภาพลักษณ์จะได้ดูแมนๆ คนได้ไปแสดงไปยื่นวีซ่าไม่ทัน แต่คนที่ได้ไปแทนทำไมยื่นทัน ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ชาวเน็ตบางคนก็มาตอบบอกว่า ก็ยังว่างานเขาหลาย ก็เลยบ่มีเวลายื่นเรื่อง เพิ่นว่านะคะเนาะ เชื่อเขาโลดแหน่ ไปตามน้ำ ตามนำเขาโลด ว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่คือคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนไปแทนเขาทำทันได้ไง ทั้งๆ ที่เขาไม่รู้ว่าต้องไปแทน ว่าซั่นค่ะพี่น้อง อย่าฟ้าวถกเถียงกันค่ะ มีคลิปบางช่วงบางตอนของแพรวพราวออกมาเว้าให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง ก่อนสิมาฟังคอมเมนต์ต่อเด้อจ้าเด้อ
เรื่องเกาหลี เกาหลีเขายื่นวีซ่าบ่ทันพี่น้อง ยื่นวีซ่าไม่ทัน ที่จริงเราแผนงานไปแล้ว แต่ว่ายื่นวีซ่าไม่ทัน ก็เลยเปลี่ยนศิลปิน ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวรอโอกาสหน้านะคะ ไม่ใช่ว่ายกเลิก
ไม่ใช่ว่ายกเลิกนะ
แต่ว่ายื่นวีซ่าบ่ทัน
คือเอายังไงวะ เขาไปหลายประเทศแฮง แล้วบัดเขายื่นบ่ทัน
มันหลายอย่าง เรื่องออสเตรเลีย เรื่องนั้น
แม่นครับ
บัดนี้บางหันนี่เขาไปงานหลาย ก็ต้อง มันก็ผิดพลาดจากเฮานำ เพราะว่าเขาก็ส่งเอกสารช้าพร้อม แล้วก็มันก็มาเจอวันหยุดช่วงสงกรานต์
สงกรานต์อีก
เพิ่นก็เลยแจ้งมาว่ามันบ่ทัน วีซ่ามันบ่ทัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็รอโอกาสหน้านะคะทุกคน
แต่ว่าเราส่ง
แต่ว่างานเราแพลนโปรเจกต์เราก็เยอะอยู่พี่น้อง ก็หลายอยู่ ต้องเริ่มซ้อมไปแล้ว นะ เพลงของแม่ กลับมารอบ กลับมาตอนปีนี้
สบาย
ให้มันได้ออกก่อนงานแต่งงาน
จะมาลองเพลงนะ
ให้มันได้ออกก่อนงานแต่งงานพอดี
นั่นล่ะค่ะพี่น้อง คือจั่งแพรวพราวเว้านั่นล่ะ เรื่องเกาหลีเฮายื่นวีซ่าบ่ทันว่าซั่นค่ะ FC ชาวเน็ตก็ฟังกันชัดเจนแล้วนะคะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาเด้อพี่น้อง เพิ่นก็มาคอมเมนต์บอกว่า โอ้ย เห็นโพสต์ถ่ายรูปไปเฮ็ดวีซ่าแต่โดนๆ พุ้น ยื่นบ่ทันพะนะ เพราะไปหลายประเทศแฮง ว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จริงค่ะ เห็นลงรูปอวดว่าเตรียมยื่นเอกสาร ว่าซั่น ไงออกมาบอกยื่นไม่ทัน ว่าซั่น FC ชาวเน็ตสงสัยค่ะพี่น้อง เกิดอิหยังขึ้นน้อบาดทีนี้ค่ะพี่น้องนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คือแบกคักแท้ มีความสุขจริงหรือปลอม ว่าซั่น ซันยื่นก่อน บอกวีซ่าบ่ทัน นุ่นรู้ทีหลังและยื่นทีหลังทำไมผ่าน สรุปข้อยยอมโง่ เพราะคนฉลาดมักแถ โกหกใครก็โกหกได้ แต่โกหกตัวเองไม่ได้หรอกค่ะ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ต บางคนก็บอกว่าเข้ามาอ่านคอมเมนต์ ช่วยเชื่อเขาหน่อยเถอะ เขาต้องไปหลายประเทศ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมา ทั้งโพสต์ทั้งเตรียมกระเป๋า เขาสิเชื่ออยู่บ่ ว่าซั่น เว้าให้ดูดี ว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้อง เหลือเวลาอีกตั้ง 2 เดือน ยื่นวีซ่าไม่ทันได้ยังไง บ่ผ่านเท่ากับบ่ทันผ่าน ว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ต คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า ยื่นไม่ทันหรือเขาไม่เอา คนดูที่เกาหลีเขาแอนตี้เธอกับคู่จิ้น คนจัดงานเขากลัวขาดทุน ว่าซั่นค่ะ อันนี้คอมเมนต์ชาวเน็ตมาเว้าสู่กันฟัง พี่น้องอย่าดราม่าเด้อ แล้วทำไมคนที่มาเปลี่ยนยื่นทัน ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ชาวเน็ตหลายคนก็สงสัยนะคะเนาะ ใดๆ แล้วเด้อพี่น้อง แพรวพราวได้ออกมาเว้าแล้วเด้อ จั่งใดก็ฟังทางแพรวพราวเพิ่นเว้าเนาะค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมา ฟังบ่ขึ้นจ้า นุ่นมาทีหลังทำไมยื่นทัน ถ้าเรื่องไหนจริงคุณก็พูดความจริง คนเขาดูออก ไม่ได้โง่ค่ะ คุณทำตัวแบบนี้ภาพลักษณ์ยิ่งดูแย่ เพิ่นว่า แล้วทำไมนุ่นยื่นทัน งงจ้า นุ่นมาทีหลังทำไมยื่นทันล่ะ ว่าซั่น นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ต ตลกฮะแถ ได้ตลกมาก ทำยังไงกะคนอื่นไม่รู้เนาะ เพิ่นว่านะคะเนาะ เพิ่นก็บอกว่าให้เว้าความจริงเด้อ อันนี้ก็คือทางแพรวพราวเพิ่นก็ได้ออกมาเว้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะคะเนาะ แจ้งแล้วว่างานเกาหลีนั่น ที่บ่ได้ไปเพราะว่ายื่นวีซ่าบ่ทัน บ่ได้ยกเลิก เพิ่นว่านะคะเนาะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า อุ้ย แต่วีซ่ายื่นได้ตลอดนะ แล้วทำไมนุ่นทำได้ทำทัน ว่าซั่น แสดงว่านุ่นเขาทำวีซ่าไว้ล่วงหน้าเลยเหรอ นุ่นเป็นผู้มาก่อนการตั๋วซั่น เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ นะคะพี่น้อง โชคดีของพี่น้องเกาหลี ยินดีกับพี่น้องทางเกาหลีด้วยค่ะ ที่จะได้ชมศิลปินคุณภาพเสียงสวรรค์อย่างนุ่นธิดาพร บุญหลายคัก มีคนใหม่แทนที่มีคุณภาพ เพิ่นว่าค่ะพี่น้อง ทางชาวเน็ตก็ดีใจกับทางคนที่อยู่เกาหลีเด้อค่ะเด้อ งานตั้งมิถุนา บ่แม่นติดอะไรไม่ทัน ว่าซั่นพี่น้อง คือหลายคนก็สงสัยเนาะค่ะเนาะ แต่พี่น้องก็อย่าสงสัยเด้อ แพรวพราวเพิ่นก็ได้มาแจ้งงานเกาหลีแล้ว เหตุผลที่ยื่นวีซ่าบ่ทัน บ่แม่นยกเลิก เพิ่นว่า ชาวเน็ต FC ก็เกิดคำถามแล้วว่า คนมาทีหลังเป็นหยังคือยื่นทัน แต่คนก่อนหน้านี้เป็นหยังยื่นบ่ทัน โอ้ยเนาะ ว่าซั่น จั่งใดกะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฟังคือแพรวพราวเพิ่นเว้านั่นล่ะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นคำถามของหลายคนนั่นล่ะ เพิ่นว่า ทำไมน้องนุ่นมาทีหลังคือยื่นทันน้อ เพิ่นว่า ก็พาเห็นกันถ่ายรูปว่าเฮ็ดวีซ่าตั้งโดนแล้ว ก็เลยงงเนาะค่ะเนาะ FC ก็งง ชาวเน็ตก็งงนะคะเนาะ บางคนก็บอกว่าเหลืออีกตั้ง 2 เดือนพู้น เฮ็ดทันเด้อ วีซ่ายื่นได้ตลอด เหลืออีกตั้ง 2 เดือน เพิ่นว่า โอ้ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ จั่งใดแล้วพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้นะคะเนาะ แอดมินกะเสียงแหบเสียงแหนค่ะพี่น้อง เล่นสงกรานต์มา 2-3 มื้อติดแล้วค่ะ เสียงบ่ม่วนก็ทนฟังเอาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าอย่าด่ากันเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็นำข่าวสารนะคะ ที่เป็นประเด็นในโลกโซเชียล เป็นคำถามในโลกโซเชียลนะคะว่า เป็นหยังงานเกาหลีเพิ่นคือไปบ่ทัน กะได้เอามาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ คอมเมนต์จาก FC แล้วก็คลิปจากแพรวพราวที่แจ้งให้ทุกคนได้รับฟังกันแล้ว พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดเกี่ยวกับคลิปนี้ สามารถคอมเมนต์ลงมาในใต้คลิปได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนำกัน ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้นำแน่ เสียงแหบก็ขอโทษขออภัยไว้นำแน่พี่น้อง เดี๋ยวสิไปหายาอมก่อนเด้อ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าพี่น้องสิชัดเจนแล้วเนาะว่าเหตุผลที่เพิ่นบ่ได้ไปงานเกาหลีเพราะหยังค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ